ครับว่าจะมาตกกระสูบครับโอ้โหทั้งมอง ทั้งสะดุ้งทั้งแห
สะดุ้ง แห่
เพียบเลยครับผมตอนนั้นว่าจะมาตกกระสูบกันครับ อาทิตย์เมื่อกี้น้ำยังใสๆน้ำไหลอยู่เลยวันนี้น้ำลงหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้ใหม่ครับ ไป อยู่แล้วครับผม หมายเดียวเลยที่เดิม โดนแล้ว โดนบอกแล้วบอกแล้ว ไอ้ โอ้โห โอ้ เอา โดนอีกแล้ว <laughs> ดูแล้วอยู่บอกแล้วอยู่ไม้ที่สองเลย อยู่ โดนเลย
ไม่ได้กินข้าวมีขนมปังกับกล้วย อยู่ได้ละครึ่งวัน
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับพวกเรา AT Fishing Club by ทีมงานหมายแตกครับผม วันนี้เรามาทำอะไรครับนะ
มาหากระสูบครับผม
มาหากระสูบแต่ว่ารู้สึกว่า วันนี้วันเสาร์เนาะคนน่าจะหยุดเยอะเขาลงแหลงมองลงตะข่ายเพียบเลย
ตาข่ายเยอะ
ไม่รู้ว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับ
ว่ามันจะกัดหรือเปล่านะครับ
มันจะกัดหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับเราดูไม้ครับนี่ไม้เราก็ไม้เดิมครับ ไม้บ้านนาช้างน้ำครับนู่นครับนู่นไกลๆนู่นครับ นู่นเลย ใส่มองแล้วอีกฝั่งทางนู้นครับโอ้โหทางมองทางแหทาง
ยังไงก็จะ หา ตามผลงานนะครับถ้าตัวเดียวก็ยังดี
สะดุ้ง ได้ตัวก็ยังดี แต่ถ้าไม่มีจริงเราต้องเปลี่ยนไม้ใหม่อย่างรวดเร็ว โอเคครับ
คงจะเป็นหมายไกลนะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็ติดตามผลงานกันครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาตีกัน ค้นหมานเนาะ มาดูกันจะมีตัวไหม เดี๋ยวเราเปิดฉากด้วย กระดี่ก่อนเลยครับ กระดี่เช็คนะปอครับผม น้ำลงครับลงเยอะลงเกือบเป็นเมตรเลยล่ะเนี่ย
ตอนจบทักมาหาผมเมื่อคืน บอกเลยครับ สิ้นเดือนครับซื้ออุปกรณ์มารอเลยครับอะไร ทักมาถามบอกครับ
รีบ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยน 0.6 ใส่ ไม่มีเวลา โดดแล้วครับ อยู่ไหม โอ้ยไม่อยู่ โอ้ยแม่งสะเทือนปึ้งเลย โอ้ยปลากัดแต่ดวงเบ็ดมันอยู่อย่างนี้
ดวงเวียดรู้
ปลากัดนะครับแต่ดวงเบ็ดมันโอ้ยโดนปลา เสียดายครับ ไม่ได้ดูดวงเบ็ด ปึ้งกัดเลยว่าอยู่ทำไมไม่อยู่วะ แดกกอไว้เว้ย กอกดใส่พื้น ปล่อยตกพื้นแล้วกอเร็วๆ นี่ไง เรียบร้อย โดนแล้วครับ ปลานี่แหละครับผม <laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วครับ กะลี กะลีกะลี โอ้หวานหน่อยครับหวานหน่อย เต็มปากครับ สเต็ปผมมันได้ครับสเต็ปผมมันได้ ใช่แล้วกระดีเซ็กกระดีเซ็ก ว้า เต็มปากครับผมใสสวยด้วย แต้มแรกเรามาแล้ว กระสูบจุด ใสสวยครับน่าจะประมาณ 2-3 ขีด
ตัวไง
<laughs> 2-3 ขีดครับ นี่ บอกแล้วตอนแรกมันกัดแล้วนะตุ๊บเดี๋ยวกูตีไปตรงเดิม
อย่างนี้
เฮ้ยนะ
อันนี้หาตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา gripper ไหม
ไม่ต้อง gripper ละ เดี๋ยวมันจะตกน้ำก่อน
ไม่ได้ให้ถ่าย ถ่ายรูปให้ไง จับตรงปากก็ได้ไม่ถ่ายรูป
เอาเกาะ
นี่ หนึ่งสอง
โดนไหม
โอ้วงไปคันเดียวเอ็กสั่นพอดีเช็คแมนสั่นเฮียงอีก มึงที่ล่ะไม่พอเห็นดิ มันสั่น
ไปใส่ละตัวเมื่อกี้นี่ตีบ่ถึกมอง
ก็หูเลยหูล่างหูเลย
หูล่าง หู
หูล่างในห่างๆกันวะ
เออ มันจังสันแหง
หูนี้ตัวนี้น้อยสี่กระทง
เนี่ยนะอาของผมมี3ตัวเอาไปใช้ไหม
ไหนมีตัวก็เอาตัวหนึ่งไง
ดูสิโอ้นี่ดิ
มีสีดำกับสีไทเทน่ะ
นี่ดิ
น่าเอาใช้แล้ววะ
เอามาไทเท
เออดิเท่เอาใส่ไหม ยังตีไกล
โอ้ยที่ห้อนมันก็ห้อนเลย
หัวสีเหลือ อ้าวงานมาเลยมึง ตัวหินวะนี่ อย่างวะนี่ ถุง ไม้แตกไอเวียนเอ้ย ระวังอย่างเดียวล่ะเขาเรียนอย่างซี่มอง แต้มแรกแตกไปแล้ว ฮะ อ้าวเทโดนครับ
ไม่ได้กอเลย
โดนครับนาเฮโดนครับนู่นครับ
ปลาอย่างว่า
ปลาอะไรกดเหลือง
กระสูบนี่ละ
กระสูบโอ้ ที่โดนกระสูบแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ
ที่เหี่ยว
โอ้ใสสวยด้วย
แม่
ดำขึ้นมาเช โอ้ใหญ่กว่าอ้ายอีกว่านั่น
โอ้ใส่สวยใส่
ใสสวย เนี่ยครับ
ผมยังปล่อยอัน ปล่อยปลากันจมพื้นกัดเลยเนาะยังไม่ได้ก่อเลยเมื่อกี้นี้
โอ้มี4 ขีดมั้งนี่ตัวนี้นี่
ที่ขีดด้วย
4 ขีดได้นี่ครับนาที
ไม่หวานครับมั่นใจเหยื่อไม่ใช่
ใส่กล้องเลยครับใส่กล้องเลยครับ
ต้องมั่นใจในเหยื่อครับผม
มั่นใจเหยื่อ
นี
ปั๊บ่นี่ โอ้โหรออยู่คน
ยอดครับ
นี่ครับ
เดียว นี่นะนี่ก็ได้ไปละตัวหนึ่ง
<laughs>
และไอ้นี่ล่ะเนี่ยไอ้นี่แห้ว
เดี๋ยวมันก็มาเฮ้ยกัดน้ำเงินน้ำเงินฟ้าอีหลีเนาะ
ผมไม่ได้ก่อเลยเมื่อกี้
ใช่ครับนันนิกมันกินเหมือนข้าวสีฟ้าอะไรเงี้ย
ครับ เราเข้ามาข้างในเดี๋ยวเราลองตีดูอีก วันนี้ เหยื่ออย่างเดียวครับกระดี่ปอนะเช็คครับ เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย หน้าหยอดผ่านๆดู จะเกาะไหมวะ ถือกม่วงซะล่ะ เต็มมือ ฟู่ โอ้ เอาโดนแล้วครับตัวใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยครับ กระดี่เค้กครับ คัน Jinada ครับ4-8ครับ โอ้ โดนแล้วเต็มที่2ครับ โอ้ยโอ้ยสู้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  โอ้ยสวยๆด้วยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดนกระสูบไซส์ใหญ่ครับผม โอ้ย
โอ้ยเฮีย โอ้โห
ผมบอก โอเคครับ
โอ้โห ยังครับยังไม่หมดครับ
แรงดีมากครับผม
โอ้โหโอ้โห
หวานหน่อยนะนี่คือ สวยครับครึ่งโลได้ตัวนี้
โอ้โหพอๆกันกับที่เลย
เกือบครึ่งโลโอ้ครึ่งโลเลยแหละ ไปเท่เลยนะ โอ้แรงดีครับ
ผมไม่ใช่อะไรที่มันติดหมิ่นไหม
ไม่ครับขอบปากโอ้นี่ค่อยๆเล่นค่อยๆลากขึ้นมาฝั่งติดฝั่งแล้ว gripper ไหม
ผมกลัวมันตกเนี่ย นะ
นะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
สักครู่ผมเอา gripper
แต้มที่2ครับ โอ้ยนะ จะหลุดแล้ว gripper หน่อย gripper หน่อย
แต่ฟังทันไหม
gripper หน่อยมันเข้าเลยอะแต่ว่าคีบปากเลย คีบปากเลยครับคีบปากเลย โอเค ขอบคุณครับโอ้ยใสสวยครับผม น่าจะ4 ขีด 5 ขีดได้ครับ
ครึ่งโลครับตัวนี้
ประมาณครึ่งโลใหญ่ตึบเลย
วนตับเลย
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับ
เดี๋ยวเก็บภาพครับ
เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับ โอ้แรงดีมาก
ไปเริ่มถอย เออ
โอ้
เสียได้ 1 2
โดนครับโดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนนะครับโดนแล้ว แต้มที่3ครับ โอ้แต้มที่3ครับ แต้มที่3ครับ โอ้ไซส์สวยด้วยโอ้โหไซส์สวย แต้มที่3ครับ ไซส์สวยครับ อุ้ยขอบปากนิดเดียว เดี๋ยวนะครับเอาปลาขึ้นก่อน เชื่อ แต้มที่3ไซส์สวยด้วยโอ้ไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ยมีปากนิดเดียว มีปากนิดเดียวครับแล้วไม่มี gripper เดี๋ยวล่วงน้ำล่วงน้ำ จริงไอเวนเอ้ย บอกว่าแล้ว ปล่อยปลา สิง ไม่ได้ถ่ายรูปเลย แต้มที่3ครับเอาถือว่าขึ้นน้ำแล้วกันแต้มที่3ปิดกล้องด้วย กว่าจะได้ตัว มันมีหน่อยเดียวไม่มี gripper โอเคเดี๋ยวหาใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ตามต่อครับเมื่อกี้ ตกปลาสายบุญอีกแล้ว หลุดไปสายสวยด้วย เอาดูนะครับแต้มที่4กระสูบเล็กยี่แต้มที่4แต้มที่4ครับ <laughs> จนได้ แต้ม4เอาครับแต้ม4ครับโดนครับเล็กเกินครับผมตัวนี้โอ้อ่ะ เล็กเกินครับ โอ้ย เล็กเกินครับแต้ม ที่4ครับเล็กเกินครับเดี๋ยวปล่อยแล้วกันตัวนี้ แต้มที่4ครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย มันเล็กเกินนะครับตั้งแต่ปล่อยเข้าไปตัวแล้วกันอุ้ยอุ้ย ไป โอ้ติดอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเลย โอ้โห ตอนนี้ครับน่าจะติดตอครับ ตอใต้น้ำไม่ติดตอก็ติดหิน เฮ้ย เสียดายเหยื่อครับเหยื่อหมานด้วยครับ กระดี่เช็คนะปอครับผม จริงๆเป็นกระดี่ตกกระพงนะครับ อ่ะจำเป็นแล้วล่ะ มันไม่หลุด อ่ะเรียบร้อยครับขาดปักขนาดนี้ เบาหวิว เซ็งเลย ว่าจะใช้ตัวเดียวจนจบงานไม่จบซะแล้วครับขาดแล้ว กระดี่หมานเรา กระดี่ตัวนี้ได้ปลาอยู่เนี่ย8 แต้มแล้วนะครับ8 แต้มไม่รวมกระพงนะครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อย ไหนวะ ขาดตรงไหนเอ่ย ไปเลยขาดโอ้สายลูดครับ สายหน้าลูด นี่ไงครับ สายหน้าเราลูดครับ เกมเลย นี่ครับสายหน้าลูด เกมเลยครับเฮ้ยก็ดีมัน โอเคครับ
เที่ยงเลย
ครับ น่าจะเรามากันประมาณ 11 โมงไหม
ครับ
มา 11 โมงตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครับ 11 โมงเที่ยงบ่ายประมาณ2 ชั่วโมงครับ ผมได้ไป4 แต้ม 4 แต้มครับ หน้าไม่ได้วันนี้ไม่ใช่วันของหน้าเทได้3ครับรวมเป็น7แต้มนะครับ รวมเป็น7แต้ม เดี๋ยววันนี้ เหยื่อหมานไปแล้วครับเหยื่อหมานขาด เหยื่อที่ปลากัด เหยื่อที่ปลากินนะครับผม มันขาดหมดละเราจำเป็นต้องกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไงวันนี้กลับไปก่อนครับบ๊ายบายเราเจอกันใหม่ บาย ปวดหัวเลยวันนี้
โคตรหงุดหงิดเลยแม่ง
อยู่แล้วครับผม หมายเดียวเลยที่เดิม โดนแล้ว โดนบอกแล้ว ใจ โอ้โห โอ้ เอา โดนอีกแล้ว <laughs> รู้แล้วอยู่บอกแล้วอยู่ไม้ที่สองเลยอยู่ โดนเลย